สวัสดีครับพวกผมบ่าวสกลคนสว่างแรงงานไทยนิเซียวครับ มือนี้ตัวหน้าพี่น้องนี่คือ ผักเสี้ยนพี่น้องผักเสี้ยน บ่าวสกลก็ได้สิ คั้นส้มผักเสี้ยน ไว้แก้มไว้กินกับป่นกินกับ แก้มบักพริกโอ้เสียบหลายนี่ครับเอาก่อนอื่นขออนุญาตล้างส้มผักเสี้ยนก่อนครับ อยู่อิสราเอลก็มีผักเสี้ยนได้พี่น้องเด้ออิสราเอลก็ได้ อ่าโอ้ยกลิ่นฉุน หอมครับแนวหมักเลย กินกับป่นกับหยังนะครับเยี่ยม เหล้าขาวเทียบหลายนะครับ ผมผักเสียนเฮานะครับ พี่น้องนี่ ล้าง ล้างไปพี่น้องล้างไป นี่ครับล้าง ผักเสียนพี่น้องตากแดดเรียบร้อยให้มันเหี่ยวเพราะว่าเวลาเฮาเฮาคั้นเฮาหยังมันจังสิบ่ บ่ฮักบ่หยังนะพี่น้องเนาะเอ โอ้ โอเค ล้างออกพี่น้อง เอา เดี๋ยว จวดจวดส้มผักเสี้ยนครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ปึ๊บ บาดนี้สีขั้นสีขั้นเพื่อหยังให้ความเหม็นเขียวมันหายไปเอาใส่เกลือ อันนี้คือเกลือนะครับ เกลือ จวด ขยำไปพี่น้อง กล้องกับสีสั้นเนี่ยเพราะว่ากล้องอยู่ อยู่กับโต๊ะอันนี้มันกับสีสั้นเนี่ยพี่น้อง ขั้นไปพี่น้องขั้นไป ขยำไปเรื่อยพี่น้องนะครับขยำไปเรื่อย ใครมักส้มผักเสี้ยนอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อส้มผักเสี้ยนนะครับใครมักเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องกัน มันสั่นพี่น้องกล้องมันสั่น เอามุมนี้เนาะไกลๆแน่หน่อยโอเค ขยำไปเรื่อยครับ ขยำไป ปลาชีกับให้บ่ ไม่ก็ปลาชีกับให้
บ่ เออก็ซักอาทิตย์ละสองเที่ย
ขยำนนอยู่ป่ะปะ
ฮะ
ขยำนนปะ
เออขยับให้น้ำออกเนาะน้ำเขียวออกเนาะ
เห็นบ่ ขยำให้น้ำเขียวออกพี่น้อง ต้มพักครับ
แล้วก็ล้างน้ำออกตัว
เห็นบ่
อ่าขยำแล้วก็ล้างน้ำออกแล้วก็
ไป ป่าเราเห็ดเที่ยวนึงแล้วพี่น้อง ยังไม่ได้ชิมอยู่ยังว่าถ้าชิมอยู่
เออขั้น
ข้าวพริกดิบ
ดี
เป็นเมดแล้วบุบุ <laughs> โอ้นี่ครับ ความ ความเหม็นเขียวมันเริ่มออกแล้ว อันนี้เขาคั้น คั้นไป เรื่อยพี่น้อง ส้มผักเสี้ยนเมนู หมักขนาดนี้บ่าวสกุลนะครับ แก้ม แก้มไอ้ บัก น้อยทิ้งเนาะพี่น้องสี่สิบนะ <laughs> บ้านเฮาโอ้ยขักเนาะ เอาแบบ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน นี่ไปไหน เริ่มคือผักเสี้ยนหรือเปล่าพี่น้องนี่นะครับเริ่มมาเด้อ ดีครับเขาก็จะคั้นให้มันเลื้อยให้มันความ ความเหม็นเขียวมันออกนะพี่น้องนะครับความเหม็นเขียวมันออกเอาตั้งไต้บัดนี้ ตั้งทึงแล้วตั้งไต้ดิบัดนี้ โอเค เปลี่ยนหลายๆมุมให้พี่น้องได้ เห็น บางคน บางบางบางคลิปบางอย่างผมไปเบิ่งในในใน YouTube บางคนเพิ่นก็สิใส่แป้งข้าวเจ้า บางคนก็ใส่น้ำข้าวหมาแต่ว่าผมนี่ สิใส่ขั้นส้มผักต้นหอมส้มผักกาด ขั้นส้มอย่างผมสิใส่แต่ไอ้ น้ำข้าวหมาพี่น้องน้ำข้าวหมาพอแล้ว นะครับ ผมใส่น้ำข้าวหมาอย่างเดียว หลายๆก็ได้คำนี้แหละพี่น้องได้คำนี้นะครับ เอา ปั้นน้ำบอกพี่น้อง ปั้นน้ำบอก นี่น้ำมันน้ำเขียวเหม็นเขียว ทิ่มพี่น้องพิมพ์ครับ ผมจะปั้นอีกรอบนึงปั้นอีกรอบนึง ใส่เกลืออีก ขั้นตอนมันไม่อย่างยาก ขั้นสมผักเสี้ยนนี่ เราขั้นให้ความเหม็นเขียวมันยังมันออกแล้วเขากะ
อืมมันไป
ไปใส่น้ำเข้ามานะครับเอาแบบแห้งๆที่ไปใส่กับพุกแล้วก็ใส่น้ำเข้ามาแล้วก็เอา ถ้าอากาศร้อนเขาก็เอาไว้สัก สามมื้อ สีสีของส้มผักนี่มันจะเป็นสีส้มๆนะครับเป็นสีส้มแสดงว่าแสดงว่ากินได้นะครับผมเนาะ ประมาณนั้น ได้อยู่ดอกกระปุกหนึ่งกระปุกน้อยหนึ่งนะครับ ได้กระปุกน้อยหนึ่ง หลายขั้นตอนนี่พี่น้องเพื่อจะได้กิน หลายขั้นตอนหมายความว่าใช้เวลาจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่แหละวิถีชีวิต แรงงานไทยในต่างแดนพี่น้อง อยากยังก็เฮ็ดกินนะครับ อยากยังเขาก็เฮ็ดกินเอานะครับประมาณนี้ อยากยังเขาก็เฮ็ดกินเอานะครับ เนาะ น่าจะได้ที่แล้วพี่น้อง สีสันน่าจะได้ที่แล้วนะครับนี่ นะครับเมืองใกล้นี่ครับ สมพักของเรา น้ำที่เขาคั้นเขียวๆนี่บ่ต้องเอาด้วยครับน้ำตัวนี้บ่เอาเททิ่มพี่น้อง เททิ่มเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวจบซ้ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ชีวิตเตรียมพวกกระปุกแล้วก็ บ่มีอย่างไรนะครับเอาอันนี้ไปใส่กระปุกแล้วก็เอาน้ำเข้ามาที่ลงไปกระพอนะครับ นะครับแค่นั้นแหละบ่มีอย่างไรนะครับบ่ได้ใส่กระทอกกระเทียมบ่ได้ใส่ไอ้ ข้าวเบือข้าวมาบ่ได้ใส่นะครับโอเคครับคลิปนี้ ลาไปก่อนทำนี้นะครับเดี๋ยวชีท้ายให้เบิ่งตอน เห็ดแล้วใส่กระปุกแล้วนะครับเดี๋ยวไปทาเตรียมกระปุกก่อนยังไม่ได้เตรียมไว้นะครับผม นี่ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ โอเคอ้าวถ้าใครมี อ่าแนะนำเห็ดแบบไหนแนะนำมาด้วยครับโอ้ท้องฟ้าทั้งหลังคือฝนสิตกนี่แหละแต่บ่ตกดอกแดดฮ้อนเพียงๆพี่น้อง สวัสดีครับ